สังเกตตัวแสดงนะครับเป็นแต่หน้าเดิมๆนะฮะ
อันนี้เป็นคลาสเรียนร้องเพลงเรียนร้องเพลง
เล่นดีๆทั้งนั้น
อยากคุยให้พี่จิ๋วดินสอมาลูก มีบังคับฉันด้วยอ่ะ
โอ้ เห็นครูแบบคิดให้แต่กัน ไม่คิดเลย
ทุกคนเห็นไหมฮะ
หน้าพี่เหมือนนักร้องเพลงเพื่อชีวิตมากเลย
โทษนะ แล้ว คุณจะเลือกหยุดตรงหน้าผมมาแล้วหนาวะ คือ คือทุกครั้งที่คุณหยุดผมก็ต้องออกมาอธิบายใช่ไหม คือว่า พอเราคิดเราวางแผนออกมาเนี่ย
เราวางแผนกันแล้ว
เราต้องมานั่งคุมเกมว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้ว
อืม
คือตอน
ว่า
คือตอนนี้ในเรื่องนี่คือริทเรียนร้องเพลงอยู่แต่ว่าทำเป็นร้องไม่ได้จริงๆคือร้องเก่งมาก ตอนนั้นเป็นการแสดงไงต้องแสดงว่าตัวเองร้องเพลงไม่เก่งก็ทำ
อ๋อแสดงว่าตอนที่มึงประกวดมึงก็แสดงเหมือนกันว่าร้องเพลงไม่เก่ง
นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
โอเคโอเคโอเค
รักกันอสรพิษต้องรักกันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องเขา
เออมึงมึงเล่าต่อเลย
ต่อต่อ ครับนี่นี่เดี๋ยวดูดูต่อครับก็คือว่าผมกำลังคิดแผนอยู่ว่าลิฟจะเริ่มเปิดประเด็นตอนไหน
ครับ
ครับผมครับ
เป็นหน้าโจรนะครับตรงนี้หน้าโจรส่องมาโอ้โห
โอ้ ยใจเย็นใจเย็น กูกำลังคิดว่ามันเป็นลูกเล็กๆอืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกหยุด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  stop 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 no stop ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สายดราม่าฮะ
เอาใหญ่เอาใหญ่
หยุดหยุดหยุด
ครับ
ไอ้นี่ชอบขยี้
น้ำตาออกที่หางตาซ้ายนะครับตอนนี้
ไม่ใช่หรอกแหมไม่น่าพูดอย่างนี้นะอืม
กูเข้าใจไม่เป็นไรหรอก
อะไรกูสอนในการเนี่ยเออการก็เพื่อนมึงอ่ะ
หยุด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 
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ก็เลยอยากได้
อยากได้ที่จะเอา
คือไม่เห็นคุณหม่อมสนใจเพลงนี้ครับ ผมสนใจแต่เพลงกันแล้วก็ไม่สนใจเพลงนี้
พูดอย่างนี้วะ
เช้าไม่เอาหรอลิแป๊บเดียว
น้ำตาครูมาแล้วฮะ น้ำตาครูมาแล้วฮะ
พวกมันทำสำเร็จอีกแล้ว
ไม่ใช่
หยุดหยุ ไม่
โอ้ สงสาร
ใช่ ad-lib ครูเข้าใจเข้าใจ โตโน่โตโน่โตโน่
โตโน่มามา มาไม่ไปโตโน่คุยกันดี
โตโน่ ไม่เอาลูกโตโน่หยุด
ก็ครูแหม่มไม่รักนี่ รักพี่โตโน่นี่
น้องในคลิปเนี่ย
ครูแหม่มรักพี่โตโน่นี่
โฟกัสที่หน้าครูแหม่มนะครับตอนนี้
หยุดหยุดครับหยุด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  ครับ น้องๆครับ ดูเอาไว้ นะครับเราต้องกตัญญูครูเขาสอนเรา สิ่งที่เราตอบแทนเขา คือน้ำตาครับผม ดูไว้ดูไว้แล้วเราจะได้ดีดูไว้ลูกดูไว้ดูไว้
เออ
นี่ยังไม่พีคสุด
เดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีก
ดูต่อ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 
สนใจพี่โตโน่อะ
โอ้โหซึมครับทุกคนมาซึมเลยฮะ สวยแล้วกู
ครับ
โอเค แม่ ขอโทษขอโพยกัน นะฮะ
ขอโทษก่อนนะครับที่ทำไปเพราะรักและโดนบังคับนะครับ
ครับ ก็ บอกได้คำเดียว
ครับ
พวกเราก็เจริญเจริญกันแหละนะฮะ ทำให้ครูบาอาจารย์ร้องไห้นะครับผม
ไม่สังเกตกันไหม ขนาดเพลง Happy Birthday ที่ร้องกันเล่นๆกูยังร้องเพี้ยนเลย
แล้วจะไปเอา ad-lib คุณแบบให้แต่กันน่ะ ยังไม่มีเลยอ่ะโอ้โห มันยังเพี้ยน อันนี้ก็คือภาพความประทับใจ